เคยเป็นกันไหมครับ เอกสารลงทุนกองเต็มโต๊ะไปหมด ทั้งใบแจ้งปันผล ใบภาษี หนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น แต่พอจะใช้จริงเนี่ยกลับหาไม่เจอใช่ไหมครับ แต่ในยุคนี้เนี่ยใครๆก็ go digital กันแล้วใช่ไหมครับ จากที่ทุกอย่างเป็นกระดาษ ตอนนี้ก็มีบริการที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเอกสารต่างๆ ให้เราชื่อว่า TSD e-document ครับ ถ้าถามว่ามันดียังไงนะครับ ต้องบอกว่ามันทั้งสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ลองนึกภาพตามว่าจากเดิมเนี่ยเวลาบริษัทออกเอกสารอะไรมา จะต้องพิมพ์แล้วก็นำส่งไปรษณีย์รอ 3-5 วันกว่าเอกสารจะส่งมาที่บ้านเรา ทีนี้เราก็ต้องหาที่เก็บกระดาษกันอีก แต่ TSD e-document เนี่ยเวลาบริษัทออกเอกสารอะไรมา TSD ก็จะส่งข้อมูลเข้าอีเมลของเราทันที เราก็จะสามารถเปิดดูได้จากทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องเก็บกระดาษอีกต่อไปนะครับ ถือว่าดีต่อทั้งโลกและก็ดีต่อเราด้วยเช่นกันครับ ว่าแต่มีเอกสารอะไรบ้างที่เราสามารถรับผ่านอีเมลได้นะครับ หลักๆ เลยก็คือหนังสือรับรองภาษีหักหน้าที่จ่าย 50 ทวิ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ว่าใบแจ้งเงินปันผล หนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้น รายงานการถือหุ้นที่อยู่ในบัญชีผู้ออกหลักทรัพย์ครับ วิธีสมัครก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ขอย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ www.set.or.th/tsd ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ คลิกเลือกเมนู e-document ทำตามขั้นตอนการสมัคร ยืนยันตัวตนเพื่อความปลอดภัย กรอกอีเมลที่ต้องการรับเอกสารนะครับ กดยืนยันแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ